หนูจะซื้อซิมเน็ตไม่ใช่เหรอ หนูจะซื้อซิมเน็ตไม่ใช่เหรอ ที่รัก ต้องซื้อซิมเน็ตไหมครับ จะได้มีอย่างน้อยสองอัน สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับห้องซ้อมนิรันดร์5เกมอีกเช่นเคยครับผมวันนี้มาตั้งใจทำงานกันหน่อยนะวันนี้ปิดห้อง10 บาทไปห้องหนึ่ง เปิดเป็นห้อง5 บาทอีกห้องหนึ่ง ใช่ไหม ยู เราจะเปิดเพิ่มอีกสาขาเหรอ
เปิดเพิ่มค่ะ
ประมาณนั้นนะครับเพราะเรามีทุนแล้ว
ให้เรา
ใช่ให้เด็กพวกนี้ ให้เด็กพวกนี้ตัวเองครับตอนนี้ยังไม่มีใครเข้าห้องครับตอนนี้มีอยู่แค่ทีมเดียวเท่านั้นนะสำหรับทางด้านตีสี่มาตามไปพีคก่อน
ให้ผมดูนะ
โทรศัพท์บอกน้องว่ามันน้องนั่งที่ไหน S T O W มันไม่รู้ว่าต้องนั่งที่ไหน
20 บาทก็ได้ อะไร
โอเควันนี้5เกมเมื่อผมแมปได้ไปทางด้านของเกาะสวรรค์บูบิด้าของเรา และทีมที่มาลงมีทีมแรกเป็นนิวทานเอ็ดเวิร์ดผมทีมที่2เป็นวีไนออสตาทีมที่3เป็น CML ครับผม แล้วก็เป็น Legend เอต้าผม TKJ Esport ดิวิทานแซดครับผม Lady RA ครับผม Dead Note อะไร All in Star ผม USX Comeback ครับผม L NE แล้วก็ Josh ครับผม CML เหมือนจะต้องหาทีมมาแทนนะเพราะว่าน้องบอกว่าจะไม่ลง แต่ว่าไม่ได้แล้วนะเพราะว่าให้ถอนก็ไม่ได้เช่นกันนะผม ถ้าจะถอนต้องหาทีมมาแทนเลย ตกลงกันมาเองเพราะว่าเวลานี้ไม่น่าจะมีใครมาแทนไวมากขนาดนั้นนะ แต่ตอนนี้ต้องการเน็ตครับ ตอนนี้ต้องการเน็ตมากๆเลย ให้ตามสเตเจอร์วอยพี่หน่อย
กัน
แล้วก็ มีไนท์อ้าว ตีสองมัวตี้ AS มัวตี้ แชร์เน็ตให้พี่อยู่ปะ
ขอเช็คก่อน
เน็
แชร์ไปแล้ว
ตพี่ไม่ไหวนะ ฝนมันตกแล้วเน็ตประจำตัวเองไม่ไหว โอ้ย เน็ตเมียก็ไม่รอด
รอบสี่สามทุ่มยังว่างอยู่เลย
เฮ้ยย้ายคนไม่ได้เพราะเน็ตไม่ดี Wi-Fi ขึ้น มาแล้ว เฮ้ย มาแค่คนเดียวจริงๆนะสเตเจอร์
ห้องดูก่อน ตอนเราถามห้องหายไปแอบมองเห็นห้องเอง
อ๋ออินสตาอ๋อ AIS เหรอ <laughs> พี่ก็นึกว่า นึกว่าค่ายใหญ่มา ออกมาแล้วครับผม โอ้นี่ แบบนี้จะกดห้องได้ไหมเนี่ย
งั้นเราขอล้างชื่อทีมก่อน
ขอลิงก์ stream หน่อยครับ ให้ไม่ได้ มันแชร์ไม่ได้อ่ะ กูเป็นคน stream อยู่เด้ไม่ต้องทักมา ปรับภาพสวยได้ไหมครับ จะบอกว่าเน็ตมันไม่ดีครับผม ตอนนี้เขาทำสัญญาไอเสาสัญญาณไฟใหม่นะ แต่แบบ
มันทำนานแล้วแหละแต่ด้วยความที่มันอยู่ในกรุงเทพอะ
ใช่มันทำนานแล้ว ด้วยความที่แบบว่าซอยมันแคบ
โหจริง
ตามที่แจ้งไว้แล้วครับผม ทีมเก่าๆน่าจะรู้ ทีมใหม่ๆ ก็ไม่ต้องตกใจครับผม พี่ก็หงุดหงิดในตัวเองเหมือนกันนะ ถ้าปรับขึ้นมากกว่านี้ก็คือไม่รอด ถ้าออกจากซอยนี้ก็ ดีแต่พอออกจากซอยแล้วมันไม่รู้จะไปนั่งไหน ช่วงที่เห็นเน็ตดีๆนี่ไปนั่งที่อื่นหมดเลยเราไปดูเสียงรบกวนดังมาก แต่พอเราไปนั่งที่อื่นเงี้ยต้องมานั่งกังวลเรื่อง แก๊ปไม่ก็เรื่องทางด้านของรถเมล์ว่าจะตกป้ายหรือเปล่า แก๊ปก็อันตรายตอนกลางคืนด้วย แต่พรุ่งนี้น่าจะออกแล้วแหละหรือเปล่า พรุ่งนี้น่าจะออกไปซื้อของครับผมน่าจะได้ stream ข้างนอกเพราะว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ออกไปซื้อของเพราะของในบ้าน
ออกไปซื้อของของในบ้านหมด ตอนนี้ ต้องตามปอนไปกับแฟมเข้ามาในห้องเพราะว่า น้องคนไม่ครบ มาเล่น3-4
ให้ใครยังว่างเหลือเข้าหน่อย
เลซัง แอดอยากจะปรับภาพสวยกว่านี้นะ คนหนึ่งเพราะว่าน้องมันมาแค่3-4เธอจะมาวันไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน วันที่มีเงินครับเจ๊ ทำไมพี่มาครบ นี่ไงมาพอดีเลยขออนุญาตแคปก่อนนะครับผม ตี 3ตี 7ไม่เข้าครับผม ตี 7ใครอะ
ตีสามตีเจ็ดไม่เข้า
ขออนุญาตตามคนก่อนนะมัน 37ไม่เข้าครับผม อ้าว
มา บักอ่ะ ใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็เข้า
อ๋อโอเค ใจในตัวเองอยู่ ไม่ใช่ในเธอ
เน็ตเขามันต้องหลังเริ่ม
นี่ในตัวเอง ถ้าคืนแบบมากกว่านี้คือดูขนาดในเกมยังไม่รอดนะมันเป็นเสาไฟนะตามที่เคยแจ้งไว้ คนเด็กมาใหม่ๆก็น่าจะแบบโอ้ได้นะพอดูมิสเตอร์บีทได้นะพอดูมิสเตอร์บีทได้อยู่ นั่งอยู่เฉยๆเฉย
อันนี้ได้เฉลี่ย
ๆจะเปิดไปรอบสี่